สวัสดีครับผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวนะครับ จะรับได้ไหมครับ ถ้า God of War นะครับ ในที่สุดก็จะตามเพื่อน Horizon Zero Dawn ไปอีกหนึ่งคนนะครับ ไปลง PC คุณจะรับได้หรือเปล่า เมื่อ 8 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Dual Shockers นะครับ ได้รายงานนะครับว่าในเว็บอย่างเป็นทางการของ God of War นะครับ คำว่า Only on PlayStation นะครับ ซึ่งเป็นโลโก้สำคัญนะครับ ซึ่งเวลาเราเห็นเนี่ย เราก็จะรู้ว่านี่คือเกมสำหรับ PlayStation เท่านั้นนะฮะ ได้ถูกเสกนะครับ ให้มาลายหายไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ ซึ่งโลโก้ตัวนี้นะครับ มันไม่ได้อยู่เฉพาะในเว็บไซต์นะ แต่ว่ามันอยู่บนกล่องเกมด้วยนะครับ เวลาที่เราซื้อเกมเนี่ย ถ้าเราเห็น Only on PlayStation เนี่ย หมายถึงว่าเกมนี้เป็น Exclusive นะครับ คนที่ไม่มีเครื่อง PlayStation เนี่ย ก็จะไม่สามารถเล่นได้ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่า Dual Shockers เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่ายังไงบ้างนะฮะ Sony นะครับ มีแนวโน้มนะฮะ ว่าจะเอาเกมต่างๆ ที่เป็น Exclusive ของตัวเองเนี่ย จะลง PC มากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าคุณ Hermen Hulst นะครับ หัวเรือเลยนะครับของ PlayStation Worldwide Studio เนี่ย ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเอาเกมทั้งหมดที่เป็น Exclusive ของ PlayStation เนี่ยลง PC นะครับ แต่ว่าถึงแม้กระนั้นนะ สื่อต่างๆเนี่ยก็ยังตามติดมีเกมไหนนะครับที่จะตาม Horizon Zero Dawn ไปติดๆบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Horizon เนี่ยก็มีการลง PC ไปแล้วเรียบร้อยนะ มีการประกาศไปเรียบร้อย แล้วก็แฟนๆเนี่ยก็โกรธแค้นอย่างถึงที่สุดนะครับ ถ้าใครเคยดู ก็จะมีวิดีโอที่แฟนๆเนี่ยเอา PlayStation มาโยนทิ้งลงไปเลยนะครับ ด้วยความโกรธ ก็ วันนี้นะครับ ถ้าข่าวนี้เป็นจริงนะ จะยิ่งเจ็บปวดนะครับ ผมเชื่อว่าแฟน PlayStation หลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้ นี่เป็นสิ่งที่รับไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งในเกม Exclusive นะครับ ที่ดีที่สุดบน PlayStation 4 นะครับ อาจจะ ในรายงานของ Dual Shocker นะครับ บอกไว้ว่าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการที่เป็น US version นะครับ ได้ทำการเอาตัวโลโก้ตัวนี้นะ Only on PlayStation เนี่ยออกไปนะครับ บนเว็บ นี่เป็นเว็บทางการเลยนะครับของ God of War นะ เป็นหน้าจอของ Sony เลยนะครับ มาตามหาคำว่า Only on PlayStation กันนะว่าอยู่ตรงไหนบ้างมีไหมหนอ Only on PlayStation นะครับ ดูกันต่อไป นี่เล่าเรื่องนะ ดูกันต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ gameplay นะครับ ว่าเล่นสนุกยังไง ดู trailer ดู หนังสือ มีนิยายออกมาด้วยนะครับ มีเบื้องหลัง ทำเกมนี้ยังไงนะ คำว่า only on PlayStation มีแต่คำว่า PS4 Pro PS4 Enhanced นะฮะ เล่นบน PlayStation 4 หรือว่าเล่นบน PlayStation 4 Pro Enhanced ก็ได้ ก็ดูไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแล้วเกมอื่นๆนะครับที่เป็น Exclusive ของ Sony เนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง มีคำว่า Only on PlayStation ไหมนะฮะ เรามาดูเกม Bloodborne นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Sony เหมือนกันเลยนะครับ ในอเมริกานะ ก็จะเห็นว่าบรรทัดที่ 2 เลยนะครับ Only on PlayStation โอ้โหแน่นอนมีคำว่า PlayStation 4 เหมือนกันนะ แต่มีคำว่า Only on PlayStation ด้วย ซึ่งมีตัว R ด้วยนะ เขาไม่ได้มองว่าเป็นแค่ข้อความนะครับ ที่บอกว่านี่สามารถเล่นบน PlayStation เท่านั้นนะฮะ แต่ว่าเขาจะมองว่านี่มันเป็นโลโก้นะ ที่บอกว่านี่คือเกม Exclusive ของ PlayStation 4 นะครับ เดี๋ยวลองไปดูอีกเกมหนึ่งกันนะว่ามีไหม นี่เป็นเว็บอย่างเป็นทางการของเกม Days Gone นะครับผม ลองดูซิว่ามีไหม นี่ก็เป็นรีวิวนะ ก็มีโลโก้ PlayStation อยู่ โอ้โห เต็มๆเลย Days Gone Only on PlayStation เขาอดคิดไปไม่ได้แล้วเนาะใน Dual Shocker นะครับ เขาก็เลยถามต่อนะว่า แล้วนี่มันหมายความว่ายังไงนะฮะ มาดูพารากราฟตรงนี้กันนะ นี่เป็นการบอกชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมว่า God of War ลง PC แน่นอนนะครับ Sony ทำการตัดสินใจแล้วว่าเขาจะปล่อยเกม Exclusive หนึ่งในเกม Exclusive ที่ดีที่สุดนะครับ ไปลง PC หรือว่านี่เป็นแค่ความผิดพลาดนะครับ ในทางเว็บนะครับ Dual Shockers เนี่ยก็เลยลองเปิดให้ดูนะครับ ของออสเตรเลียนะ ลองไปดูเขายังบอกว่ายังมีคำว่า Only on PlayStation อยู่ อันนี้เป็นเว็บไซต์ God of War นะครับ ของออสเตรเลียนะฮะ PlayStation Exclusive ยังอยู่นะ ยังอยู่ ไม่มีคำว่า Only on PlayStation นะ เลื่อนลงมาแต่ยังเขียนว่า PlayStation Exclusives นะครับ และลองดูซิว่ามีคำว่า Only on ไหม ไม่มีนะ ไม่มีคำว่า Only on PlayStation นะครับ แต่ว่ายังมีคำว่า PlayStation Exclusive อยู่นะ แน่นอนว่าเว็บไซต์ที่อัปเดตที่สุดนะของPlayStation นะครับ ก็ต้องเป็นอเมริกาอยู่แล้วนะ ผมยังมองว่าเว็บไซต์ที่ไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ก็คือเว็บไซต์ของทวีปอื่นๆนะครับ ออสเตรเลียเนี่ยแน่นอนว่าอัปเดตช้ากว่าของอเมริกาแน่ๆ เผลอๆเขาอาจจะเริ่มเอาออกจากตรงนู้นก่อนหรือเปล่า นี่ ชาวเซียม ชาวเซียม โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเว็บ PlayStation ของเอเชียนะครับ ของโซนบ้านเรากันนะ ก็ God of War ก็มี PS4 PS4 Pro Enhanced นะครับ ไม่มีคำว่า Only on PlayStation แฮะ อาจจะเป็นแค่ความผิดพลาดนะครับของ Sony ที่ทำการอัปเดตเว็บนะครับ แล้วก็ลืม Only on PlayStation ใส่เข้าไว้ ซึ่ง ก็น่าคิดว่าทำไมต้องลืม มันเป็น Exclusive มันก็น่าจะมีอยู่แล้วตั้งแต่ต้น จู่ๆมันหายไปเหรอ หรือว่ามันไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแล้วไม่มีคนสังเกตหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ได้ค้นต่อนะครับ ไม่ได้ดูในแคชว่าก่อนหน้านี้มันมีแล้วมัน remove ไปไหม หรือว่ามันไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะ หรือก็มาถึงความเป็นไปได้อันที่2นะครับ ก็คือ God of War เนี่ยกำลังจะไปลง PC จริงๆนะครับ ในเว็บ Dual Shockers เนี่ยก็ยังทำการอ้างอิงนะใน Twitter นะฮะ Cory Barlog นะครับ ผู้กำกับเกม God of War นะ แต่อาจจะเป็นแค่การทวิตเล่นๆคุยกับแฟนๆนะครับ โดยที่แฟนๆเนี่ยก็เรียกร้องให้สามารถที่จะไปเล่นเกมนี้บน PC ได้นะ แล้วก็คุณ Cory Barlog ก็บอกว่าจริงๆก็เห็นด้วยนะ อยากจะเห็นว่าเกมนี้เนี่ยไปเล่นบน PC ได้นะ แต่ว่าการตัดสินใจนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในคนที่ระดับผม คนที่จะสามารถตัดสินใจได้เนี่ยต้องเป็นคนแบบโคจิมะ มีการแซวๆนะครับ มีการแซวๆไปถึงฮิเดโอะโคจิมะนะครับ ผู้กำกับDeath Stranding นะ ว่าคล้ายๆกับว่าเป็นลูกรักของ Sony อะไรทำนองนี้นะ ก็อยากทำอะไรก็ได้ แซวๆกันเฉยๆ จิกกัดนั้นเล็กน้อยเฉยๆ แต่ก็ทำให้เห็นร่องรอยนะ ร่องรอยใดๆนะ ก็อย่างที่เราเห็นไปแล้วนะครับว่า Death Stranding ไปแล้วนะครับ ลง PC แน่นอน หลายคนอาจจะมองว่า Death Stranding เนี่ยไม่ได้เป็นเกม PlayStation 4 ตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ในที่สุด Horizon Zero Dawn ก็ไปแล้วจริงๆนะฮะ ก็ลง PC แล้ว และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ของการที่เอาเกม PlayStation 4 นะครับ ที่เป็น Exclusive ไปลง PC รัวๆก็เป็นได้นะครับ ก็แฟนๆอาจจะต้องเตรียมทำใจกันไว้นิดนึงนะฮะ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ คุณคิดว่าการที่เกม Exclusive ของเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามนะครับ ถูกพอร์ตไปอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ยอมรับได้หรือเปล่า คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาได้ครับ อยากรู้เหมือนกันว่าแฟนๆ PlayStation รู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ ถ้ามันเป็นจริง ผมมานูนี้ลาไปก่อนครับ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ถ้าติดตามเมนูแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจเมนูยูทูบเบอร์นะครับ ที่นั่นก็จะมีเนโกะคุมะนะครับ ช่วยกันเขียนคอนเทนต์อัปเดตทุกวันเป็นประจำนะครับ ไปติดตามกันได้ สวัสดีครับ